สับตาไหมได้นะ
ได้นะ
สับตาไหม
อ๋อไม่เป็นไรแสบอยู่แล้ว
<laughs> ยังไงก็แสบ
ชินแล้ว
โอเค
ไปเนาะสามสี่กล้องฟ้าห้าสี่สามสอง
นะคะ
ครับสวัสดีครับก็วันนี้อยู่กันกับกาล่าสองสี่เก้าเก้าครับผม
เป็น
เป็นไง
เป็นยังไงกับงานวันนี้
เคยเคยได้ยินมาก่อนไหมเรื่องเนี้ย
รู้รู้จักครับรู้จักครับเอ่อแดงไบเล่ก็ดังอยู่ครับผมเออ
อืมอืม เออยังทันอยู่เนาะ
รู้จักอยู่แล้วแต่ว่ายอมรับว่าแค่รู้จักตัวละครไม่ได้รู้จักว่าพล็อตเรื่องคืออะไรอะไรยังไงก็วันนี้ก็ได้มาดูเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะผมแล้วก็เอ่อไม่ได้เข้ามาดูละครเวทีที่รัชดาลัยมาหลายปีมากๆแล้วน่าจะแบบหกเจ็ดปีเป็นอย่างต่ำก็รู้สึกว่าเออดีใจแล้วก็ น่าตื่นเต้นที่ได้กลับมาดูละครเวทีที่นี่อีกครั้งครับ
อืมเรา
เรียกว่าถ้าดูแล้ว อนาคตอาจจะเป็นเรายืนอยู่ตรงนั้น
เออสนใจไหมสนใจไหมอยากลองเล่นดูไหม
<laughs> เล่นได้อยู่แล้วครับผมคือก็ก็เคยมีประสบการณ์เล่นละครเวทีที่รัชดาลัยด้วย
อ่า อ่าใช่ตั้งแต่เด็กๆอะเนาะ
ก็ แต่ตอนนั้นมันแบบอู้ก็เกือบสิบปีแล้วครับผมก็ถ้ามีโอกาสอีกก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจมากๆกับการมาเล่นละครเวทีครับผม
เออถ้ามีโอกาสอยากจะเป็นบทยังไงดีคะ
ถ้ามีโอกาสนะครับต้องมีคนติดต่อมาก่อน
เออเออเพราะเผื่อว่าถ้าเขามีเรื่องไหนน่าสนใจเนาะเราก็เผื่อว่าอ่าเขาติดต่อมาไปออดิชั่นดูอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
อ่าโอเคถ้างั้นอ่ามาเรื่องของเราสักหน่อย
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นขอย้อนกลับไป moment แอล โอ แอล พีหน่อย
เออถามถึงเอาสักนิดนึง
ครับผม
โตขึ้นมาแล้วเวทีรอบนี้
เป็นไงครับ
ครับผมนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่นิดหน่อยนะ
ไม่นิดหน่อยเหรอไม่ก็ก็เตรียมแบบเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกว่าปีนี้เป็นเอ่อเป็นปีของภาพใหม่ๆก็รู้สึกว่าพยายามจะตั้งใจให้มันมีภาพใหม่ๆเกิดขึ้นภายในปีนี้ทั้งเอ่อตัวคอนเสิร์ตเองทั้ง fan con ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เอ่อในซีรีส์มีสตินะคุณธีร์แล้วก็ซีรีส์เรื่อง Taste ครับผมก็รู้สึกว่าสี่อย่างนี้ก็จะเป็นภาพใหม่ๆทั้งหมดเลยที่เอ่อแฟนๆน่าจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าปีนี้เนี่ยเราจะเราจะทำอะไรไว้บ้างใช่
มาในลุคที่โตขึ้นแล้วก็เนาะแล้วก็อ่ะพูดถึงนี้หน่อยเพลงว่าแบบอ่ะโตกว่านี้อย่างงี้อ่ะเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับก็ เกือบไม่รอดอ่ะ <laughs> มันมันยากมันยากคือเพลงเนี้ยเอ่อต้องบอกว่า มันเป็นเพลงที่ยากอยู่แล้วด้วยลายประสานตอนแรกเนอะแล้วก็ร้องกันตรง mini stage มันเอ่อ เผื่อเผื่อคนไม่รู้ร้องกันตรง mini stage ข้างหน้าที่ลำโพงมันตีเข้าเนี่ยมันจะร้องยากกว่าอยู่ตรงเวทีเพราะว่าเสียงมันจะ delay ครับผม
มันจะมีผลเรื่องได้ยินนิดนึงเนาะ
ใช่ครับมันมีผลเรื่องได้ยินนะครับผมแล้วก็เรื่องเรื่องเสียงดังนั้นมันร้องยากกว่าอยู่แล้วก็ ก็เขาเรียกว่า ซ้อมกันหนักอยู่ แล้วก็ค่อนข้างกังวลเป็นห่วงกันอยู่ แต่ว่าออกมาได้ใช้ได้เลย ก็เลยแบบ
feedback ดีนะ
สบายสบายใจสบายใจครับผม
ดีนะ อ่ะท่อนท่อนที่มาเข้าท่อนฮุกแล้วเป็นเราอ่ะตรงนั้นเราได้อ่าน
ครับผม
feedback มาแฟนๆว่ายังไงบ้าง
โหไม่ได้อ่าน feedback แต่ว่าผมมาเสียวมาก เพราะว่าเออมันยังไม่ใช่ hook สองที่เราจะร้องแบบใส่เต็มได้
อ่า
แต่มันเป็น hook แรกที่มันยังมีแค่ดนตรีคลอมานิดเดียว ดังนั้นมันจะใส่ power แรงมากไม่ได้ด้วย ใส่น้อยเกินก็ปิ้นอีก ก็เลยแบบเออกังวลอยู่เหมือนกัน
เออแต่ step เราจัดเต็มเลยนะ
แต่
ครับผมก็นิดๆหน่อยๆครับเรื่องธรรมดา
เออ อันนี้ธรรมดา
แล้วก็
อันนี้เรียกธรรมดาอยู่ใช่ไหมแสดงว่า fan con ที่ต้องเห็นที่ยิ่งกว่าธรรมดานะ
เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา ยังคิดไม่ถึงเดี๋ยวค่อยไปตรงนั้น
อ่าอ่าเออเอาตรงนี้ก่อนเอาเอาเอา
อีกไกล
เอาอย่างเงี้ยอ่ะงั้นอ่ะงั้นนึกถึงแอล
เอาที่ผ่านมาก่อน เออ
โอ แอล ก่อนโหนสลิงเออ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเราชอบ
ไม่ชอบครับ กลัวครับผม แต่ว่าสนุกดีพอได้ทำมันก็สนุกดีแต่ว่าถามว่ากลัวความสูงไหมกลัว เอ่อกลัวมากไหมกลัวมากด้วย แต่ว่าก็ มันต้องทำอ่ะ
อ่า
เป็นไงเรา
พอมันถึงสถานการณ์ต้องทำปุ๊บ
ตีลังกาไปกี่ตลบเรา
เออ
น่าจะได้สักสี่ห้าตลบอยู่ต่อวัน
แต่แต่ซีนเท่อยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหมฮะโอเค
ภาพสวยเลย
ก็ก็โชคดีโชคดีไปที่แบบเอ่อพอมันอยู่บน stage แล้วมันก็ไม่ได้กลัวแล้ว มันก็อยู่กับการแสดงมากกว่าก็เลยแบบโอเคณตอนนั้น
เป็นไงคะความรู้สึกตอนที่แบบอยู่ข้างบนแล้วแบบลงมาเห็นแฟนๆเต็มฮอเต็มข้างล่างเลย
เอ่อต้องขอโทษทุกคนแล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้มองครับผม เพราะว่า
มันทำมันก็จะเบลอๆเนาะเราก็จะแบบ
กลัวความสูงใช่ เสียวอยู่ครับอยู่กับตัวเองครับผม
เราก็แบบโพสท่าหล่อๆของเราไป
เออ
ใช่พอท่าปุ๊บแล้วก็หลับตา
มันจะมีความเบลอๆนิดนึงเนาะแบบมองต้องแบบเบลอ
ใช่ มองขึ้นชั้นสามอย่างเดียว
อ่า
ไม่ค่อยอยากมองข้างล่างเท่าไหร่
ๆอืมอืม
มองบนอย่างเดียว เออ
อ่ะเราก็เอาโชว์อันนี้หน่อยแบบเต้นเซ็กซี่หน่อย Bad Girl Like You เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ ก็ก็อย่างนี้พูดไปในตัวการแสดงก็ตั้งใจว่าแบบเออปีนี้อยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่หน่อย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เต้นนานแล้ว แล้วก็เออ คือ รู้สึกว่า คน ชอบ คิดว่าเราเต้นไม่ได้
อืมอืม
แต่ว่า ในความรู้สึกผมเองผมรู้สึกว่าผมเป็นคนเต้นได้แต่ผมแค่ไม่ชอบเต้นเฉยๆ
อ่ามันก็คือเป็นความสามารถที่แฝงของเราอยู่
อ่า ใช่อ่าก็ไม่ใช่คือไม่ใช่ความสามารถแต่คือเราเราเต้นได้แต่เราแค่ไม่ชอบเต้นแต่ในเวลาอยู่ในสถานการณ์ผมก็จะบอกไปเลยว่าผมเต้นไม่เป็น
อ่า อ่า
เออแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบ เออจริง ๆ แล้วเราก็เต้นได้ เราก็เต้นเป็นก็เลยถึงเวลาแบบให้
ถึงเวลาเป็นไงล่ะออกมาเป็นไง
ให้คนเขาได้ได้เห็นหน่อยครับผม
เออได้ได้ดู feedback ไหมเป็นไง
ก็พอได้ดูนิดๆหน่อยๆครับผมก็ก็ออกมาดีนะครับ ก็ขอบคุณมากๆทุกคนแล้วก็เอ่อใน fan con ก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูอีกครับ
อ่าเราจะได้มีได้เห็นกันอีกเนาะ
ครับ
อ่า fan con ถึงไหนแล้วอะคะตอนนี้
เออยังไม่เริ่มเลยครับผม ยังไม่ใกล้เริ่มเลยครับ โอ้ก่อน
ยังอีกนานเนาะยังอีกนานเนาะ
fan con อย่าว่า fan con เลย
ก่อน fan con จะเป็น
ทีมคอนเสิร์ต จี เอ็ม เอ็ม ที วี ยังต้องทำบัตร Blossom ก่อน
อ่
อ่
บัตร
า
า
Blossom เสร็จเพิร์ธแซนต้า
อ่า
เออ
วิลเลียมเอส
อ่า
คอนเสิร์ตเอ่อจูเนียร์มาร์ค
ตรงนี้วะเออ
คอนเสิร์ต LYKN
อ่า
คอนเสิร์ตเจมโฟร์
อ่า
เออแล้วก็มาถึงเรา
กว่าจะถึงของเราใช่ไหม
และค่อยถึงของเรา
เออแล้วเราค่อยๆคิดไปเนาะเรามีเวลาคิดเยอะ
คอน ทีมคอนเสิร์ตยังต้องทำอีกเจ็ดคอนเสิร์ตนะ
เออเออ
เออ
อันงั้นเอาอันที่ถึงใกล้ๆเลยละกันล่าสุดที่เป็นนักพากย์แล้ว
อีกไกลอีกไกล ครับผมก็ก็เอ่อล่าสุดได้ไปพากย์เสียงครับกับหนังเรื่อง How to Train Your Dragon
อืม
กับบท Hiccup ครับผมก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รอดู feedback เลยว่าจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้ trailer ปล่อยออกไปแล้วก็ ถือว่าค่อนข้างดี feedback ค่อนข้างดี แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่าตัวเต็มออกมาจะเป็นยังไง ก็ยังยังไม่วางใจว่าเออ แล้วก็ยังไม่อยากรับปากกับใครว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะว่าไม่อยากเป็นคนตัดสินงานตัวเองให้คนอื่นตัดสินดีกว่า
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ภูวินเองก็เคยมีแบบได้พากย์เกมมาบ้างเนาะพอมีประสบการณ์นิดหน่อยกันมา
ใช่ครับ คือเคยเคยมีประสบการณ์งานพากย์ Overwatch สองครับผมซึ่งเป็นเกมของทางอเมริกาครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยพอมันให้เสียงเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่เหมือนกับงานพากย์หนัง คือว่าเอออันนั้นมันโชคดีที่ว่าเออเรามี ความอิสระทางครีเอทีฟในการพากย์อะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวทางเกมเนี่ยเขาจะไป animate ตามที่เราพากย์ครับผม
ไปเลือกใช้ อ่า
แต่ว่าพอมันเป็นหนังเนี่ยมันคือบทที่คนเขาแสดงมาแล้ว
คือเราต้องทำอารมณ์ตาม
คนเขาเล่นมาแล้วและเราต้องทำตามเขา ดังนั้นมันจะศาสตร์มันคงจะค่อนข้างต่างกันหน่อย ดังนั้นเอ่อก็ฝากติดตามด้วยครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ดีไม่ดีก็ติชมกันเต็มที่เลยครับผม
ท้าทายเราขนาดไหนคะ
ท้าทายมากครับท้าทายมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ่อผมในฐานะนักแสดง และคนสื่อสารอารมณ์ผมเป็นคนที่ค่อนข้างฟรี ในการเล่น ผมจะไม่ค่อย fix อยู่ในเอ่อ เอ่อ fix กับตัวเองเท่าไหร่ว่าบทนี้ต้องเล่นยังไง แต่ว่าพอมันเป็นหนังที่เขาเล่นมาแล้ว แล้วเราต้องพากย์ทับ คือเราก็ต้องตามเขา
อ่า
ดังนั้นมันก็จะมีความยากตรงนั้นอยู่ ก็ค่อนข้างฝืนความเป็นนักแสดงของตัวเองอยู่ แต่ว่าก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
อืม
โอเค
อะไรอีกเนส
อ่าครับผม
เทสก็ใกล้แล้วนี่เนาะใกล้แล้ว
ครับผมก็วันนี้ก็มากับซีรีส์เรื่อง Taste นะครับผมก็ ใกล้มากๆแล้วอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ก็ฝากติดตามชมกันด้วย ก็จริงๆแล้ว พูดได้แหละ
ก็มีเพื่อนๆอยู่แถวนี้แหละ
เพื่อนๆอยู่ตรงนี้หมดแล้วก็เออ แอบเจอคุณบอยเมื่อกี้ก็ ตัวพวกพวกนักแสดงยังไม่ได้ดู
อ่า
แต่แต่คุณบอยก็บอกว่าแบบพี่บอยเขาบอกว่าแบบเอ้ยรอรอดูเลยพี่ดูแล้วสองตอน
พี่บอยเขาว่ายังไงบ้าง อ่า
อ่ารอให้น้องๆดูอยากให้น้องๆเห็น
อ่าก็ให้แฟนๆเนาะเตรียมเนาะ
อ่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผม ใช่ก็เตรียมกันเลยครับผมก็ซีรีส์เรื่อง Taste นะครับก็มาวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็สามารถดู rerun uncut ได้บน oneD ครับ
แล้วต้องขอถามนิดนึงแล้วคุณทีเนี่ยอ่ะเมื่อไหร่เราจะได้เห็นกันล่ะทีเนี้ย
อ๋อภายในปีนี้แน่นอนครับผม
อ่า
แต่ว่าเมื่อไหร่ของปีนี้ก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ว่าก็ภายในปีนี้แน่นอนใช้คำนี้
แต่มีสิ่งที่เริ่มก้าวเข้ามาแล้วหนึ่งก้าวคือสกลห
สกลหครับผมใช่
เป็นไงสกลหของเรา
ก็ พรุ่งนี้ไปอ่านบท
ขั้นละเออ
อีกรอบครับผม
เรามีการก้าวเข้ามามีขั้นที่หนึ่งแล้วตรงนี้เราได้อ่านบทแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ได้อ่านบทแล้ว ซึ่งมีสติยังไม่ได้อ่านบทเลยนะ
เออ
แต่ว่ามีสติปีนี้ปีนี้แน่นอน
ตอนนี้ละ อ่าอ่า
แต่ว่า Scarlet Heart เนี่ยเอ่อ พูดดักไว้ก่อนเลยครับผมเอ่อไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
เออ
อีกนาน
อีกนาน
ไม่ต้องคาดหวัง
skill ที่เราไปฝึกซ้อมมาฝึกทักษะมาหายไปยัง
ยังไม่หายครับผมคือเรียกว่าตอนนั้นเป็นการปู basic แล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเข้า character แล้วเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เป็นการปู
มีเข้มงวดขึ้นเนาะ
basic ว่า skill ที่เราต้องใช้
อ่า
ในการเป็นหนึ่งในองค์ชายเนี่ยคืออะไรบ้าง แต่ตอนนั้นบทมันยังไม่เสร็จและยังไม่ได้สรุปออกมา
เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องถนัดด้านไหนที่สุดอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วเราต้องทำอะไรมากที่สุดเอ่อทำไปถึงเบอร์ไหนว่า scene มันจะเขียนออกมายังไง ตอนนี้ได้อ่านบทกันแล้ว รู้กันแล้วว่า
รู้แล้วว่าใครต้องทำอะไรอย่างไร
ใครใครเป็นนักรบบ้างอ่าใครเป็นนักวางแผนบ้าง
อ่า อ่า spoil ไปเนี่ย
ใครเป็น
spoil ไปเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ spoil ไม่
เออ
spoil ก็แบบเอ่อยุคเก่าเนาะมันก็มี
อ่าเออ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 
คนแต่ละคนก็ถนัดแต่ละแบบ
มันก็จำเป็นอ่าทุกคนมีความถนัดที่ต่างกัน
อ่าแต่ว่าใครจะถนัดอะไรก็พวกผมก็เพิ่งรู้กัน
อ่า
อ่าแล้วพี่ภูถนัดอะไรคะ
อ่าแต่คนดู ยังไม่ต้องรู้
ไม่หลุดเลยนะ
รอไปก่อน
ยังไม่ต้องรู้เออ
เออ
พี่ภูหลายอัปเดตนะศาสตร์ในวงการบันเทิง จับหลายงานแล้วมีอะไรที่ยังอยากทำอีกบ้างคะ
อืม
ถ้าที่ยังอยากทำก็คือยังยังอยากทำเพลงครับผม ก็ยังอยากทำเพลงแล้ว
ปีนี้จะยังมีโอกาสได้ฟังไหม
ก็มีครับมีครับมีเรื่อยๆครับผมก็เออ เพลงพูดพูดตรงๆเพลงไม่ผ่านอ่ะ
อ่ะแต่เราทำเราก็เตรียมทำไปเรื่อยๆ
อ่า
<laughs> ครับผมก็
เนาะทำไปว่าแบบอ่ามีสไตล์นู่นนี่นั่น
ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมก็เดี๋ยว ผ่านเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ได้ฟัง <laughs> ใช้คำนี้
งั้นงั้นถามใหม่อะไรศาสตร์ไหนที่แบบอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำมีอีกไหม
ศาสตร์ไหนที่ ยังไม่ได้ทำเหรอครับผม ผมมัน มันมันมีอะไรบ้างอะ คือ
จริงๆภูวินก็ลองทำมาเยอะมากแล้วนะ
เพราะว่าแอบแอบรู้สึกว่าเราทำเกือบหมดแล้ว
ทำมาเยอะแล้วใช่ใช่ถือว่าครบแล้วล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ก็ก็เกือบครบแล้วครับผมก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำครบทุกทุกอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อถ้าใครอยากเอาไปทำอีกก็ทำได้อีกครับผมสนุกหมดครับชอบหมด
ยังพร้อมรับทุกโอกาสที่จะยื่นมาเนาะ
ใช่ สนุกครับผม
มีเวลา
ครับเอ่อ เคลียร์ได้ครับ
เออ
ผู้จัดการกัดฟันแล้วนะแต่ว่าเคลียร์ได้ครับ
อ่า โอเคทางนั้นเรียบร้อย
โอเคอ่ะงั้นฝากแฟนๆแล้วกัน
เราฝากแฟนๆแล้วนะคะ
ครับผมฝากกับซีรีส์เรื่อง Taste ด้วยนะครับ on ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สามารถดู rerun uncut ได้บน วันดี ครับผม
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อินเสิร์ต